ฤกษ์งามยามดี เอาวันไหนดีครับหลวงพ่อ จะได้ออกบ้าน จะได้ซื้อบ้าน จะได้ออกรถ จะได้ออกเรือ จะได้ไปสมัครงาน อันนี้ฟังแล้วก็เมื่อเพื่อความเคยชิน ฤกษ์งามยามดี มันอยู่ที่ตัวของเรา จะเอาฤกษ์ไหนดี จะก้าวเท้าไหนออกจากบ้านดี แหงนมองดูท้องฟ้า จะไปทางทิศไหนดี อย่างนี้ก็ทำให้เรานั้นยังหลงงมงายอยู่ แต่ว่าฤกษ์งามยามดี ไม่ใช่ได้อยู่ที่พระ อยู่ที่หมอดู มันก็อยู่ที่ตัวของเรา ฤกษ์งามยามดีได้ทุกวัน ทุกเช้าทุกค่ำนะ ถ้าจิตใจของเราดี ฤกษ์ดีมีทุกวัน จะได้แต่งงานจัดงานแต่ง ดูฤกษ์ดูยาม เวลาจีบกันใหม่ๆ ทำไมไม่ดูฤกษ์ดูยามล่ะ วันนี้จะไปจีบหญิงอย่างนี้ ดูฤกษ์ดูยาม ดูพุธพฤหัส ดูดาวศุกร์ดาวเสาร์ ดูนั่นดูนี่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้สอนแบบนั้น เอาแล้วแต่สะดวก แล้วแต่ถนัด แล้วแต่ความพร้อม พร้อมแล้วถึงทำ ถ้าไม่พร้อมอย่าลงมือทำ พร้อมด้วยศีล พร้อมด้วยปัญญา พร้อมด้วยสมาธิ ถ้าเรามีความพร้อมแล้ว ทุกอย่างมันก็ต้องสำเร็จ พร้อมด้วยกาย พร้อมด้วยวาจา พร้อมด้วยใจ พร้อมด้วยศีล สมาธิปัญญา ความรู้รอบตัวของเรา ความประพฤติปฏิบัติ ถ้าจะออกรถออกวันไหนก็ได้ ถ้าร้านเปิด เงินพร้อม พร้อมจะเป็นหนี้ พร้อมจะทำงานให้เหนื่อยขึ้น รถมันเก่าแต่ยังขี่ได้ อย่างนี้ ก็เลยไปออกรถใหม่ ป้ายแดง แพงเฉียดฟ้า หาเงินตราเพียงน้อยนิด อยู่เป็นนิจ คิดนั่งเศร้า ให้เหงาหงอย อย่างนี้เป็นต้น เราต้องพร้อม เราต้องใช้สติปัญญาก่อนว่าเราจะผ่อนไหวไหม รถคันเก่าเราก็ขี่ได้อยู่ ซ่อมหน่อย ทำหน่อย เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางหน่อย มันก็ลดภาระเราลงไป ถ้าเราไปออกรถคันใหม่ พอออกมาแล้วก็ต้องมานั่งเศร้าใจ เพราะหาเงินที่ไหนไปจ่ายเงินผ่อน แน่ อย่างนี้ก็ทำให้เราทำงานหนักขึ้น ถ้าไม่ไหวก็ได้แต่มองท้ายรถเขามายึดเอาไป อย่างนี้ก็เหมือนเราที่จะพร้อมจะมีบุตรนะ เราก็ต้องวางแผนซะก่อนว่าเราจะดูแลลูกเรา พอโตขึ้นมาก็เข้าโรงเรียน ค่าเทอมเราจะหาที่ไหน เรามีต้นทุนหรือเปล่า ถ้าก็ดีหน่อย มีคนเขามีฐานะหน่อย เขาก็สามารถที่จะเลี้ยงดูได้ เลี้ยงดูจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เข้าโรงเรียนมหาวิทยาลัย ฤกษ์งามยามดีไม่ได้อยู่ที่พระ ไม่ได้อยู่ที่ปฏิทิน มันอยู่ที่โยม คือการเตรียมพร้อมซ้อมใจเอาไว้หรือยัง ซ้อมจะเป็นหนี้ หรือซ้อมจะมีความทุกข์ ทุกข์ใจจะหาเงินที่ไหน นั่น ถ้าเรามีความพร้อมแล้ว เราก็เอาพอที่เราจะจ่ายได้ สมกับเงินเดือน ไหนจะค่ารถ ไหนจะค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าลูกไปโรงเรียน ค่าอยู่ค่ากิน ไม่มีการวางแผน คุณจะไปกู้หนี้ยืมสิน มันก็ไม่ได้นะ เวลาเขามาทวงนั้นก็ทุกข์ใจเช่นกัน จะให้ฤกษ์ดีนั้นก็ต้องมีความพร้อม ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ต้องไปถือฤกษ์ถือยาม ยามใดที่เราพร้อมนั่นแหละโยม ยามนั้นเราถึงซื้อ หรือเราเตรียมที่จะมีสมาชิกใหม่ อันนี้มันก็แล้วแต่บุคคลจะใช้สติปัญญา เพื่อที่จะหาความรู้มาใส่ตัวหรือเปล่า กัดฟันดิ้นรนทำงานเหนื่อยล้า แต่เงินจนปัญญาเงินก็ไม่เหลือ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟอย่างนี้ มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ ทุกข์ทางกายยังไม่พอ ยังมาทุกข์ทางใจ ทุกข์ทางวาจาอีกนะ มันก็เกิดความทุกข์ไม่จบไม่สิ้น มันก็จะเป็นไปอย่างนี้ ทำให้เราท้อ เงินไม่พอใช้ เพราะเราใช้สอยอย่างไม่ประหยัดนะ เราก็ต้องมีความพร้อมซะก่อน ฤกษ์ไหนยามไหนมันก็ดีหมดละโยม จันทร์ถึงอาทิตย์ เดือนหนึ่งก็มี 31 วัน ปีหนึ่งก็มี 365 วัน มันก็ไปเรื่อยๆ อย่างนี้ ถ้าเราไม่เตรียมพร้อม เราใช้สอยอย่างไม่ประหยัด ขาดสติใช้ไปใช้ไปนี่ มันก็หมด หมดก็หาใหม่ มันก็ใช่อยู่ แต่มันก็ไม่พอ ก็จะไปกู้หนี้ยืมสินกันไป มันก็ทำให้ครอบครัวเราขัดแย้งกันเอง ไม่มีอะไรที่จะมาต้นทุนหนุนนำชีวิตของเราได้ มันอยู่ที่สติปัญญา ถ้าเรามีสติซะหน่อย หมั่นระลึกถึงซะหน่อย และวางแผนซะหน่อย ช้าแต่ได้มาตรฐาน เร็วแต่เสียใจภายหลัง มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะ ลองไปถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูสิ ฤกษ์งามยามดีตอนไหนนะ ถ้าผู้ปฏิบัติโดยที่ไม่คิดอะไร ท่านก็วันไหนดีเอาวันนั้นละโยม จะเช้าจะเย็นจะเอนจะเพลจะเพลจะผ่าน จะเพลจะบ่าย ร้านเขาเปิดเขาพร้อมเลยโยม โยมพร้อมตอนไหน ร้านก็พร้อมตอนนั้น ควักเงินออกมาวางปุ๊บเขาก็ทำจัดให้เลย ร้านเขาไม่ได้ถามว่า วันนี้ไม่ดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ เป็นไปไม่ได้ ลองดูสิโยม ลองไปออกรถดิ ไปวันจันทร์เขาเปิดร้าน ไปวางเงินดาวน์ปุ๊บนี่ เขาเอ่ยไหมว่า โอ้ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีไม่ดีนะ ต้องเป็นวันพรุ่งนี้ถึงจะดี อย่างนี้มีไหม ไม่มีโยมนะ มันอยู่ที่คุณโยมจะประพฤติปฏิบัตินะ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี หัดวางแผนสักนิด คิดสักหน่อย ย่นระยะทางเข้ามา มันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย สามฝ่าย ทั้งครอบครัวนะ เราจะผ่อนหมดไหม เรามีหนี้สินอะไรบ้าง ถ้าคนที่เขามีปัจจัยอยู่แล้ว เขาก็ไม่ต้องคิด เขาจะออกวันนี้เขาก็ออก มันอยู่ที่ตัวเรา ไม่ได้อยู่ที่เงินตราเลย ถ้าเราพร้อม ถ้าไปดูฤกษ์ดูยาม หมอดูก็ดูไปอย่างนั้นแหละนะ มาให้อาตมาดูก็ดูไปอย่างนั้นเหมือนกันนะ ถ้ามาวันนี้ตอนเช้า 9 โมงไปซื้อรถโยม เงินพร้อมไหม พร้อม ไปซื้อ พร้อมที่จะผ่อน พร้อมที่จะมีหนี้ไหม พร้อมจะเป็นทุกข์ไหม ทุกข์ทางกายไหม ในการทำงานเนี่ย ทุกข์ทางใจ คิดมากเนี่ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นแล้วฤกษ์งามยามดีอยู่ได้ทุกที่ทุกเวลา อยู่ที่เราจะสรรหาหนทางในการเดินดำเนินชีวิตได้ อย่างนี้อย่าอยู่อย่างประมาทขาดสติ คุณโยมทั้งหลายนะ ฤกษ์ไม่ได้ยามงามไม่ได้ดี ฤกษ์ที่ดีก็คือฤกษ์งามยามดี เลิกอบายมุข เลิกการพนัน ยามเอามาดี เลิก งดละเลิก นั่นแหละ ถ้ารวมๆ แล้วก็งดละเลิกสิ่งอบายมุขต่างๆ หมั่นขยันทำงานทำมาหากิน อย่าได้ประมาท ใช้สอย หัดวางแผนบ้าง นี่ ก็หมั่นทำบุญบ้าง รักษาศีล รักษากายวาจาใจให้ผ่องใส นี่แหละฤกษ์งามยามดีของคุณโยมละ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่เข้ามาชมอาตมา หรือเพิ่งผ่านมาก็แวะทักทายกันได้ในคอมเมนต์ ยังไงก็ติชมยังไงก็ขอรับนะ ไม่ว่ากัน ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย ขอให้จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานในวันหยุดวันนี้ ขอเจริญพร